รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Get Idea Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะ มาเจอกันเช่นเคยค่ะ กับปริ้นลลิตามั่งสูงเนินค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ปริ้นจะพาไปรู้จักกับเพชรเม็ดงามนะคะของธุรกิจเครือข่ายในยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ จะพาไปพูดคุยกับ สอง นักธุรกิจมือทองค่ะ ที่มาจับมือเปิดตัวบริษัทนะคะ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา จะมาคุยกันถึงเคล็ดลับความสำเร็จนะคะ ในฐานะที่เป็นบริษัทของคนไทย ช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ ช่วง Get Talk นะคะ วันนี้ค่ะเราจะได้พูดคุยนะคะกับผู้บริหารของธุรกิจเครือข่ายที่ถือว่าเป็นน้องใหม่แล้วก็กำลังมาแรงนะคะ เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งเขาเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการจับเทรนด์เกี่ยวกับสุขภาพและความงามนะถือว่าถือว่ามาถูกทางแล้ว ที่สำคัญค่ะ เป็นธุรกิจของคนไทยที่กำลังเติบโตมากๆ แล้วก็ยังจับเอาเรื่องของเทรนด์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเอามาปรับใช้ในการขยายทีมงานด้วยนะคะปริ้นอยู่กับคุณดวงใจพงติวัฒนากุลนะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท The Gems Innovation จำกัดค่ะ และคุณอับฟานเสกหวัง รองประธานกรรมการบริหารบริษัท The Gems Innovation จำกัดนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำบริษัทหน่อยนะคะ นี่ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ คือถามก่อนว่าเราทำไมเราถึงจับเรื่องของเป็นธุรกิจเพื่อสุขภาพและความงามอะค่ะ
คือต้องบอกว่าธุรกิจนี้มันมาแรงตั้งหลายปีแล้ว ทีนี้ก่อนที่พี่เข้าสู่ธุรกิจเนี่ยพี่ไป search ดูแล้วว่าธุรกิจความสวยความงามเนี่ยคือไม่มีว่าจะตกเทรนเลย
อืม
แล้วก็เป็นจริงว่าหนึ่งถึงห้าในธุรกิจอ่ะจะต้องมีเทรนเกี่ยวกับความสวยความงาม
ค่ะ อืม
ทีนี้พี่ก็อยากให้คนไทยอ่ะได้ธุรกิจเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ได้มีอาชีพได้มี รายได้แล้วก็อยากให้ บางคนอ่ะที่มองหาธุรกิจอยู่อ่ะเราไม่จำกัดอายุเพศและก็การศึกษาสามารถเข้ามาทำธุรกิจกับเราได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เทรนของสินค้าเราก็หาสินค้าที่เป็นกระแส
อืม
เป็น เอส โอ ดี ที่ นำล้ำคู่แข่ง
อื
และอีกอย่างหนึ่งเราหาโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นอะไรที่ถูกต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาล
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเราได้ทำออฟไลน์ออนไลน์ไปพร้อมๆกัน
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็มีธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพความงามอาหารเสริมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยถามถึงจุดแข็งของเราดีกว่านะคะว่าบริษัทของเรา The Gems Innovation เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากธุรกิจเหล่านั้นนะคะ
เรามีระบบอะครับระบบก็คือเป็นขั้นตอนของการเรียนรู้ครับว่าวันนี้ครับเมื่อคุณเข้ามาในบริษัทของเราแล้วอะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีงานการสอนงาน
ค่ะ
ให้คุณสามารถ ทำงานต่อได้แล้วก็การสอนงานของเราเนี่ยมันเป็นการสอนงานระดับเหมือนกับแบบว่าเป็นชั้นๆไปเพื่อที่จะให้คุณสามารถเข้าไปทำงานได้
อืม อ๋อ ค่ะก็เหมือนกับว่าเป็นระบบที่เขาเรียกว่าดูแลกันเป็นขั้นๆเรามีระบบพี่เลี้ยงที่ดูแลกันแบบนี้เลยอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ในเมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยครับเราก็ต้องมีการใส่ใจแล้วก็ลองดูครับว่าสิ่งที่เขามีมันคืออะไรเราก็ต้องดูข้อดีแล้วก็ข้อเด่นในในตัวของเขาแล้วเรามาปั้นใหม่เลยฮะมันเหมือนว่าเป็นนักปั้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในในสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
พอหลังจากที่เขาหลังจากที่เขาเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีการ การประกบ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเราจะมีทีมโค้ชของเราเนี่ยครับมาดูแลต่อว่า
ค่ะ
คนที่เข้ามาแล้วนะครับ เขาสามารถออกไปทำงานได้จริงหรือเปล่าแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืมมีระบบที่ดีเลย
ถูกต้องครับ
นะทีนี้ถามคุณดวงใจหน่อยว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนะคะแล้วเราก็เขาเรียกว่าเป็นคนไทยนะที่ทำสำเร็จนะคะสามารถที่จะสร้างธุรกิจของเราขึ้นมาได้เองตอนนั้นตอนที่เรามีมีแนวคิดว่าเราอยากจะทำบริษัทเนี่ยตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ คือความพร้อมมากกว่า
ค่ะ
พี่ต้องตอบว่า เราอะทำทีมมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
การบริหารนี่พี่บริหารอยู่ในส่วนนี้อยู่แล้ว
อืม
แค่พี่มาต่อยอดแค่ผลิตสินค้าให้ตรงกับเทรนด์กระแสของปัจจุบันแต่ทีมระบบเรามีอยู่แล้วเราเสียบปลั๊กเข้าไปเราก็เท่ากับต่อยอดเดินได้เลยค่ะ
ค่ะ อืมแสดงว่าหัวใจของมันเนี่ยก็คือว่าอ่ะเราจับเทรนด์ธุรกิจอะไรกำลังมาแรงบวกกับจุดแข็งที่เรามีอยู่
ใช่
ก็คือทีมงานนะคะ
ทีมงานเรามีอยู่แล้ว
แข็งแรงเป็นทีมขายที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะทีนี้ถามพื้นเพทั้งสองคนดีกว่านะคะก็เห็นว่าเราก็ทำทีมเกี่ยวกับการขายมาก่อนด้วยนะคะเอ่อทำไมเราถึงมาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้อะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่พี่จะเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยพี่เปิดเป็นมินิมาร์ท แต่ตรงตรงณจุดนั้นอ่ะเอ่อกระแสของมินิมาร์ทเนี่ยเรามีคู่แข่งเยอะ
อืม
มันถึงจุดที่ละที่ down ไงพอ down ปุ๊บเราก็ต้องมองแล้วว่าธุรกิจอะไรที่น่าทำ
ค่ะ อืม
ธุรกิจที่น่าทำที่พี่เข้าไป search ดูก็คือศึกษาดูแล้วธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามจุดนั้นแหละที่พี่ต้องการมาทำตั้งแต่จุดแรกเมื่อสี่ปีที่แล้วแต่พี่
อืม ค่ะ
ยังไม่สามารถทำได้ในณตอนนั้น
อืม
เรายังไม่มีทีม แต่ปรากฏว่าในช่วงผ่านมาเราสามารถสร้างทีมได้ และพี่ก็รู้ว่า train อะไรมาเราจึงจะได้ตังค์เพราะด้วยประสบการณ์
อืม
สี่ ปี พี่ได้ตังค์มาจากกระแสของสินค้า
ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครที่ว่าจะได้เงินเยอะๆได้ถ้าเกิดไม่มี
อืม
train สินค้า
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าสินค้าตรงตามความต้องการของตลาดมันก็สามารถขายได้
ใช่ ใช่
นะคะทีนี้ทางคุณอัฟฟานบ้างนะคะเราเข้าสู่ธุรกิจนี้ได้ยังไง
ครับ ก็คืออ่าเมื่อก่อนผมก็ทำงานประจำอะครับเป็นวิศวกร
ค่ะ อืม
ไฟฟ้าสื่อสารก็คือเราจะดูแลเกี่ยวกับทางด้านโปรแกรมเมอร์
อืม
ทางด้านดูดูแลเกี่ยวกับระบบ
ค่ะ
อ่าพอเราทำงานประจำไปเรื่อยๆครับเราก็จะเห็นว่าการทำงานประจำเนี่ยมัน มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตเราก็คือเราก็คิดว่าเราเรามีความสามารถมากกว่านี้อะ
ค่ะ ค่ะ
เออผมผมเหมือนเหมือนกับว่าเราคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราความสามารถของเรามันไม่ใช่แค่นี้แต่การทำงานประจำในแต่ละที่อะครับมันเหมือนกับว่าอ่ามันมันมันมีขีดจำกัดในการทำงาน
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งผมคิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราลองทำ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเปิดมาเปิดธุรกิจหนึ่งก็คือเป็นร้านกาแฟของตัวเอง
อืมค่ะ
อ่าพอเราไปเปิดร้านกาแฟเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไป เหมือนกับว่าเราลงทุนไปแล้วเสร็จปั๊บ ลงทุนเยอะด้วยนะครับร้านกาแฟเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเป็น
ใช่ตกแต่งให้สวยงาม
ใช่เป็นเป็นร้านด้วยแล้วก็
ค่ะ
เอ่อพอเวลาเรามีการเปิดขายเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปเก็บทุนแล้วเพื่อจะมาลงทุนเพิ่มต่อ
มันเหมือนไม่จบไม่สิ้นเนาะแทนที่จะได้ทุนกลับมาแล้วได้กำไรมันก็เหมือนกับต้องไปลงใหม่ลงใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เลยคิดว่า ก็ต้องไปหาธุรกิจอะไรที่มันสามารถที่จะทำให้เรามีสภาพเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสภาพของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็มาเจอกับธุรกิจตัวหนึ่งอะครับ
อืม
ก็ได้มาเจอทางพี่เดือนแล้วพี่เดือนก็จะเป็นโค้ชที่จะทำให้ผมเนี่ยคือชี้ช่องทางคือแบบว่า
ค่ะ
เราเราติดอะไรพี่เดือนแกสามารถบอกได้อะครับว่า
ค่ะ
อาฟานติดตรงนี้อยู่นะควรที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้สักนิดนึง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับพอหลังจากที่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยทางผมก็มีความรู้สึกว่าคือคือมันใช่แล้วมันเร็วดี
ค่ะ อืม
นั่นแหละครับ
ค่ะเราทำงานกันมาจนเขาเรียกว่ารู้ใจกันแล้วสุดท้ายก็มาจับมือนะคะกลายมาเป็นเจ้าของบริษัทร่วมกันนะคะความรู้สึกเปลี่ยนไปไหมคะจากที่เราเป็นนักธุรกิจอิสระเนี่ยกลายมาเป็นเจ้าของบริษัทซะเองอะค่ะ
ใช่
คือความรู้สึกของพี่ไม่ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะว่างานบริหารเนี่ยพี่บริหารตั้งแต่วันแรก
อืม
คืองานบริหารนี่ต้องบอกเลยว่าตอนที่พี่ตัดสินใจทำธุรกิจตัวนี้อะตัวตัวแรกของพี่เกี่ยวกับเครือข่ายเนี่ยพี่ตัดสินใจเป็นเจ้าของก่อนเลย
ค่ะ
ก็คือว่าพี่เปิดออฟฟิศเป็นของตัวเอง ลงทุนเอง แต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของหรอกแต่เราทำตัวเหมือนเจ้าของ
อ่า
เรามีออฟฟิศเราคือบ้านพี่เลยอ่ะเป็นตึกสามชั้น
ค่ะ
แล้วก็พี่ลงทุนพี่จ้างพนักงานอะไรหมดเลย ทีนี้งานบริหารก็เลยเป็นงานง่าย
อื
แล้วก็สมาชิกพี่ก็สอนเองพี่ train เองจนเขาสามารถเก่งพูดเหมือนพี่ได้หมดเลยแล้วก็ออกตลาดได้เลยนอกจากพี่ต้องมาผลิตสินค้าแต่พอพี่ผลิตสินค้าพี่ก็รู้แล้วว่าตอนที่พี่ทำอ่ะกระแสอะไรมา
ค่ะ อืม
แล้วก็พี่เข้าไปถามบริษัทที่ผลิตสินค้าบริษัทเดิมว่าอะไรที่กระแสตัวนี้กำลังมาแรงพอเขาบอกว่า
ค่ะ
เอส โอ ดี พี่บอกว่าถ้างั้นเอา เอส โอ ดี บวกกับของที่พี่มีอยู่แล้วก็กลิ่นหอมใส่เข้าไป
จากประสบการณ์ที่เราทราบมานะคะมาจับกับเทรนด์ตอนนี้เลย
จากประสบการณ์ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะคะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบทบาทนะคะจากการที่เราเป็นนักธุรกิจอิสระนะคะที่ว่าดูแลเฉพาะทีมงานรวมถึงการถ่ายทอดเทคนิคต่างๆถ่ายทอดประสบการณ์แต่พอมาเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยก็ต้องดูแลในภาพที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะมาที่ทางคุณอาฟานบ้างดีกว่านะคะว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมพอเรามาเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว
คือค่อนของผมนี่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนนิดหนึ่งอะครับเพราะเนื่องจากว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยครับเวลาเราไปหา
ค่ะ
ผู้ผู้มุ่งหวังหรือว่าไปหาใครก็ตามเวลาเราไปคุยกับคนเนี่ยครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่า เรา ได้หรือไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไรมากเราไม่ได้คิดอะไรมากแต่ณวันนี้อะพอเรามาเป็นผู้บริหารเองเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราต้องมีความใส่ใจมากขึ้นว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เขาอะเข้ามาทำธุรกิจกับเราเนี่ยครับเราก็ต้องเช็คดูก่อนครับว่าสิ่งที่ผมจะต้องทำเนี่ยครับว่าเมื่อเขาตัดสินใจเข้ามากับเราแล้วเนี่ยเราจะต้องหาวิธีการ
ค่ะ ทำให้เขาสำเร็จ
อย่างไรเพื่อให้เขาสำเร็จให้ได้
อืม
แล้ววันณวันนี้ผมก็ได้มีได้มีนโยบายอย่างหนึ่งครับว่า คือเราจะต้องเก็บสถิติครับว่าเดือนนี้มีคนเข้ามาจำนวนเท่าไหร่แล้วเขาประสบความสำเร็จเท่าไหร่ยังไงได้บ้าง
อืม จะต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ต้องทำตามเป้าหมายให้ได้
ถูกต้อง ใช่ครับ
อืมค่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของแนวทางแล้วกันนะคะคือบริษัทเองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะให้การดำเนินงานมันไปข้างหน้าแล้วก็ขยายทีมงานให้ได้สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเอาเทคโนโลยีเอามาปรับใช้ใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
คือเอ่อก่อนหน้าเนี่ยทีมเราได้ทำแต่ออฟไลน์
อืม
คือหมายความว่าเราไม่ได้เอาออนไลน์เข้ามาเลยแต่เนื่องจากว่าโลกมันเปลี่ยนพี่เดินศึกษาแล้วว่าโลกมันเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนไม่ทันโลกเราก็จะถูกทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่พี่ศึกษาเนี่ยแล้วก็พี่คุยกับที่ที่เดิมที่พี่ทำอ่ะแต่เขาไม่สนใจพี่ก็เลยมาคุยกับอาฟานว่าฟานถ้าเราไม่ทำนะธุรกิจเอ่อออนไลน์นะเราสูญเสียโอกาสอย่างมากเพราะตลาดออนไลน์เนี่ยมันทั่วโลกไม่ว่าอาเซียนเอื้ออะไรเนี่ยมันทั่วโลกมันครอบคลุมหมดเลยเราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านพี่ก็เลยศึกษาพี่ได้ไปเรียนคอร์สออนไลน์ด้วยนะ
ค่ะ
สองคอร์สแล้วก็ปรากฏว่าพี่ได้เข้าใจเรื่องออนไลน์ชัดเจนมากพี่ก็เลยมามุ่งเน้นในการที่จะให้ทีมงานเราเรื่องออนไลน์ปรากฏว่าเราได้เด็กใหม่ๆเข้ามาสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีมาทำออนไลน์
อืม ค่ะ
ทำให้กระแสของเรา The Gems โด่งดังภายในช่วงต้นปีเอง
อ๋อค่ะถ้าหากว่าเราไม่เอาเรื่องของออนไลน์มาปรับใช้กับธุรกิจเราป่านนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าธุรกิจอื่นคู่แข่งเขาก็ไปกันถึงไหนแล้ว
ใช่ใช่ ใช่พี่สังเกตจากเมื่อก่อนอ่ะพี่จัดแคมป์ยี่สิบห้าแคมป์นะ ปรากฏว่าคนของเราออกหมดยี่สิบห้าแคมป์เลย ไม่เหลือเหลือแต่ผู้นำเหมือนเดิมพี่เลยรู้ว่าเรากำลังถูกทิ้งแต่เราอย่ารอให้เราถูกทิ้งแล้วเราต้องจากธุรกิจไปดีกว่าเราเปลี่ยนก่อนที่โลกจะเปลี่ยน
ค่ะ
วันนี้แค่เราอยู่นิ่งก็ทำให้เราตายแล้วค่ะ
ค่ะค่ะคุณอาฟานมีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ก็วันนี้ครับเหมือนกับว่าทาง The Gems Innovation นะครับก็คือเราจะมีเครื่องมือแล้วก็เราจะมีเทคโนโลยีเหมือนกับว่าเป็นโปรแกรมนะครับสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มันได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นเพราะว่านอกนอกเหนือจากเมื่อก่อนเนี่ยครับเราก็คือเราก็สอนแต่เฉพาะออฟไลน์ก็คือถ้าคุณอยากจะมาเรียนรู้คุณคุณก็ต้องมาหาเราแต่ณวันนี้ครับอย่างที่อย่างที่บอกก็คือว่าโลกเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะมีเครื่องมือ เครื่องมือมาช่วยเราเกี่ยว เหมือนกับว่าเราผลักดันทางด้านการ video conference นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนสื่อสารและก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับว่าวันนี้คุณจะประสบความสำเร็จคุณต้องทำตัวแบบไหนแล้วก็อย่างไรครับ
ค่ะ เขาเรียกว่าง่ายขึ้นไม่ต้องเดินทางมาเจอหน้ากันแบบเมื่อก่อนและเดี๋ยวนี้คือเรามีเทคโนโลยีที่ทำให้เราสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
นะ
เราจะคัดนัก ธุรกิจที่เก่งๆในการไลฟ์สดปรากฏว่าผลลัพธ์จากตัวนี้ดีมาก
โอ้โห ถือว่าเขาเรียกว่าทั่วถึงและรวดเร็วมากๆเลยนะคะอ่ะหลังจากที่เราเปิดตัวกันไปต้นปีนะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็กลางปีแล้ว ถามถึงเป้าหมายของบริษัทหน่อยนะคะว่าบริษัท The Gems Innovation เนี่ย ตอนนี้เราวางเป้าหมายบริษัทของเรายังไงบ้างหลังจากนี้ไป
เป้าหมายของทางผมนะครับณวันนี้เราจะดูแลทีมงานหรือว่าสมาชิกที่เข้ามากับบริษัทนะครับ ตามเป้าหมายเนี่ยเราจะดูแลทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะดูว่าจำนวนคนที่เข้ามา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีผู้ประสบความสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราตั้งไว้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้ตรงตามเป้าหมายเราจะเก็บสถิติเพื่อที่
ค่ะ
เราสามารถช่วยเหลือคนให้มันได้มากขึ้น
ให้พัฒนาตัวเองศักยภาพ
ถูกต้องครับช่วยเหลือคนไทยให้ได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ให้มีรายได้ให้มีอาชีพเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้ทุกๆคนแล้วก็พอเราเก็บสถิติแล้วเสร็จปั๊บเราก็จะรู้เลยครับว่า คนไหน มีรายได้และคนไหนไม่มีรายได้แล้วเราจะต้องไปดูครับเราต้องเราต้องมีทีมงานกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะไปคุยกับคนที่เขาทำไม่ได้เพราะอะไรหรือว่าเขาไม่อยากทำเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีการทอดทิ้งกันแน่นอน
ถูกต้องครับ
มีทีมงานเข้าไปดูเลยว่าโอ้ยตรงไหนคือจุดอ่อนต้องไปปิดจุดอ่อนตรงนั้น
ใช่
โอ้โห ถือว่าเป็นตัวอย่างบริษัทที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะถามทางพี่ดวงใจแล้วกันนะคะ ว่าในฐานะที่เราเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายของไทยนะคะ ที่ถือว่าประสบความสำเร็จสามารถก่อตั้งขึ้นมา แล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็ว มีอะไรจะฝากไปถึงคนที่อยากจะเดินรอยตาม หรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองในยุคที่เทคโนโลยีกำลังมาแรงแบบนี้บ้างไหมคะ
ข้อแรกเนี่ยเอ่อเทรนเกี่ยวกับความสวยความงาม พี่อยากให้ทุกคนมองเพราะว่ามันเป็นบันไดก้าวแรกที่เราสามารถต่อยอดธุรกิจได้
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับคนที่ไม่มีทุนก็สามารถเข้ามาในธุรกิจเครือข่าย
อืม
เพราะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนน้อย แต่ได้กำไรไม่มีขีดจำกัด บางทีธุรกิจบางธุรกิจอะต้องลงแรงและลงเวลาใช้ระยะเวลาตอบแทนนานมาก แต่ธุรกิจเนี่ยเราแค่ลงทุนแบบน้อยแล้วก็เราต่อยอดจนถึงขั้นเรามาเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลย แล้วในเมื่อโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุค สี่จุดศูนย์
ค่ะ
ที่รัฐบาลบอกว่าเราต้องหานวัตกรรมในการทำธุรกิจ
อืม
ถ้าวันนี้เราไม่ตามกระแสไม่หานวัตกรรมมาทำในการทำธุรกิจ เราก็ไปกับเขาช้า แล้วอีกอย่างหนึ่งโลกมันเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยน เราก็จะถูกทอดทิ้งเหมือนกับฟิล์มเห็นไหมฟิล์มที่ว่าเขาถ่ายรูปอะสมัยก่อนเนี่ยใครจะคิดว่าฟิล์มอะ
ถ่ายรูปอะเหรอ
ตอนนี้มันเป็น
เลิกใช้แล้ว
ดิจิตอลไปแล้วใครจะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีแล้วในปัจจุบัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่เลยบอกว่าวันนี้เราต้องไปตามกระแสโลกนะคะ อยากให้ทุกคนมองตรงนี้ค่ะ
ก็ถ้ามีคนที่สนใจอยากจะโทรมาปรึกษาว่าการดำเนินการของธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้าง ก็อยากให้ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ
ค่ะ
เป็นคุณ K แล้วก็จุดนะครับ K dot แล้วก็ The Gem ครับ T
ค่ะ
H E G E M S ครับ
ขึ้นอยู่ด้านล่างจอแล้วนะคะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะทั้งคุณดวงใจและคุณอาฟานมากที่มาพูดถึงเขาเรียกว่าการเริ่มต้นธุรกิจนะคะแล้วก็การประสบความสำเร็จในธุรกิจยุคนี้จะต้องทำยังไงและถือว่าน่าภูมิใจมากที่คนไทยทำได้นะคะขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการของเราค่ะเห็นไหมคะว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยสัปดาห์หน้ามาเจอกันได้ใหม่นะคะวันนี้ปิ้นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ